ข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าห้าหนึ่ง ครับ มหัศจรรย์เกษตรสีเขียว คืนกำไรให้ชาวสวน มีการโปรโมชั่น เพื่อลดต้นทุน โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง วิธีใช้นะครับ เรามีแปลงสาธิตนะครับท่านผู้ชมที่สวนดร.กรสุขเกษม ได้ปลูกทุเรียนด้วย RD สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียว เราใช้ศาสตร์รดราดเหมือนภาพเมื่อสักครู่นะครับ น้ำในบ่อในสระหรือว่าแท้งน้ำระบบน้ำต่างๆใส่นะครับ โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง หนึ่ง ขวดต่อ สิบ ไร่ ทุก สิบ วัน สิบห้า วันแล้วก็ใส่ลงไป น้ำที่มีกลิ่นหรือว่าอาจจะหญ้าเน่าอะไรต่างๆก็จะสูญสิ้นไปสลายหายไปนะครับ ลดการเน่าเหม็น ลดแก๊ส ลดก๊าซพิษต่างๆนะครับ จะมีคุณภาพที่ดีทำให้ต้นไม้ของเราฟื้นฟูต้นเร็ว แข็งแรง ใบเขียว แตกยอดดี และที่สำคัญคือลดต้นทุนครับท่านผู้ชม ดูสภาพต้นทุเรียนอายุประมาณหนึ่งปี ก็ปลูกกลางนาดินเหนียว ไม่มี
ใช้ฉีดพ่นนะครับ
แสลง
สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร
บังแดดหรืออะไรต่างๆนะครับ
ร่วมกับ สาร
ก็ปล่อยเลย
ทุกชนิดนะครับ
ใช้โปรตีนอะมิโนอาร์
ไม่ห้ามนะครับ
ดีสองห้าหนึ่งเพียงอย่างเดียว โรคไม่มีเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งเคมีอินทรีย์หรือจุลินทรีย์
โรค
ใช้
รา
พ่น
รากเน่าโคนเน่า
ทุก เจ็ดถึงสิบห้าวัน
ถือว่าเป็นโรคที่
นะครับ
สำคัญทำให้ต้นทุเรียนเสียหายได้นะครับ โรคฟิวซาเรียมอะไรต่างๆก็ไม่มีสำหรับนาข้าวนะครับท่านผู้ชม จุดที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยเขียวๆเนี่ยเราใส่โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง ไปสองฝา หรือเท่ากับห้าสิบนะครับห้าสิบซีซีต่อหนึ่งไร่ ช่วงนั้นไม่มีน้ำนะครับ เราใส่ไปสองครั้ง ดูๆแล้วก็สวยงามมากนะครับ ข้าว ต้นทุเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรี เราก็ได้ไปแนะนำนะครับท่านผู้ชม แนะนำให้เกษตรกรใช้ได้ผล ในแปลงข้างๆก็ปลูกไม่ได้นะครับ แต่ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง ปลูกแล้วลุงบรรทมเขาพอใจมากนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับท่านผู้ชมซื้อหนึ่งลังแถมหนึ่งลัง หนึ่งลังมีสิบสองขวด ท่านได้ไปฟรีๆเลย มูลค่า เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ ซื้อหนึ่งลังจ่ายเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาท ได้ไปหนึ่งลังนะครับ ก็เป็นโอกาสดีคืนกำไร ให้ ผู้ที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD สองห้าหนึ่ง กันนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้พืชอะไร ก็ดกนะครับ ทุเรียน ดกมากนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ นะครับท่านผู้ชม RD สองห้าห้าหนึ่ง RD สองห้าหนึ่ง คือชื่อผลิตภัณฑ์ แต่ใช้ตัวเล็กนะครับ ตัว R ตัวเล็ก ตัว D ตัวเล็ก แล้วก็ตามด้วย สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ปีพศที่วิจัย มีงานวิจัยยืนยันครับท่านผู้ชมครับ รับรองคุณภาพเลย เป็นสารที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ เป็นกลุ่มโปรตีนที่มีพลังมาก เป็น X Bio เทคโนโลยีนะครับ เป็นสารออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นอันตรายต่อ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะครับ คนใช้ก็สบาย ทำให้รากหายใจได้ดีนะครับ แผ่ขยายได้ดี สังเกตต้นไม้ต้นทุเรียนนะครับ ใบจะเขียวสร้างอาหาร นะครับ ส่งไปเลี้ยงทุกเซลล์เลย อันนี้เป็นงานระดับเซลล์นะครับ ทำให้เกิด เซลล์ใหม่ และมีเซลล์ ที่เจริญเติบโตเร็วขยาย ความสม่ำเสมอของเซลล์นะครับ ขนาดของเซลล์เท่าๆกันนะครับ ทำให้เกิดสาร ที่ต้านทานโรคและแมลงได้นะครับ เป็นสารอัลคาลอยด์หรือสารฟีนอลนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาเองภายในต้นทุเรียนนะครับ
เวลามันมันจะสร้างใบหนึ่งเนี่ย มันจะสั่งการเนี่ยมันมันจะกิน
ฟัง การอธิบายนะครับ
ไนโตรเจน
ให้กับลุงบรรทม
แต่ฟอสฟอรัสของเราเนี่ยมันมันไม่ค่อยกิน ใบมันก็เลยใหญ่เหมือนผักเนี่ย ใบใหญ่ใบโตใบหนึ่งเนี่ยนะ พอใบหนึ่งมาเป็นฐานปุ๊บ พอมัน เขียวเข้มแก่ อ่าเป็นวัยกำลังทำงานกำลังสังเคราะห์แสงได้เต็มที่เนี่ยใบสองก็จะออกละ ใบสอง ใบสองเนี่ย มันจะสั่งการละพืชอะ สั่งการเอา ฟอสฟอรัส ตัวกลาง พอพอตัวกลางปุ๊บใบมันจะเล็ก มันจะเบรกไนโตรเจนนิดนึงเออ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจก็คุยกับเขาว่า
วิ
ใบทุเรียนเรามันทำไมเล็กเนี่ยในปลายออกไหมเนี่ย
อืม วิวิชาการเขาเรียกว่า C ต่อ N เนี่ย C N ratio อ่า C ก็คือคาร์บอนต่อไนโตรเจน อ่า อันนี้มันจะ เริ่มมีคาร์บอนสูงละ มันจะเล็ก ใบสอง ใช่ไหม พอใบสองออกปุ๊บ พอใบสองแก่ใบสามออกมามันก็เล็กไปใหญ่เลย เราเราก็จะตกใจเอ๊ะ
โอ้เขาจะเป็น อ่าฉันนึกว่ามันทำไมเล็ก
มันทำไมเล็กเรื่อย
ออกเล็กไปเรื่อย
แต่จริงๆแล้วพืชอ่ะเขาจะดูด ฟอสฟอรัสเข้าไปเพื่อ เป็นวัตถุดิบ ฟอสฟอรัสเป็นตัว ผสม สร้างเซลล์ใหม่ เซลล์ใหม่สวนที่เป็นตัวอย่าง ถือว่าเป็นแปลงสาธิตได้เลย
ได้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับที่ลับแลนี้ก็เป็นที่รู้จักกันเนาะ
<laughs> ครับชื่อวิราชอินดีครับ
อ่า
เอ่อเป็นคนที่ลับแล
คนลับแลแล้วก็
ปัจจุบันเกษียณอายุราชการ
อ๋อสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้พืชสวนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง จากอาจารย์นะครับ ข้อแนะนำอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างครับ
มี ก็ ที่นี่นะครับพอดีได้ได้เริ่มทำตั้งแต่ก่อนเกษียณแล้ว
ครับ
เป็นเกือบสิบปีเตรียมแผนวางแผนไว้
ครับ
ว่า เราจะอยากอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
โดยมีอยู่กับต้นไม้ซึ่งลดโลกร้อนด้วย อ่าเมื่อเราเลี้ยงดูมันแล้ว พอ เราได้อาศัยมัน นะครับ เราก็ได้อาศัยร่มเงาได้อาศัยบรรยากาศของเขาเราก็ยังได้ ผลผลิต มาช่วยในเรื่องของปุ๋ยยาการดูแลรักษาต่างๆได้อยู่กับธรรมชาติ
พื้นที่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเอ่อพื้นที่ในสี่ไร่ฮะทั้งบ้านบริเวณ
สี่ไร่ สี่ไร่นี้ สร้างเงินได้ได้เท่าไหร่ครับพืชทั้งหมดเลยครับประมาณ
ก็ก็มันไม่แน่นะ
หลัก
มันไม่แน่ก็หลักแสนนะครับ
หลักแสน
หลักแสนนะ
พื้นที่สี่ไร่นี้สร้างเงินหลักแสนมี
ครับครับมีทั้งบ้านทั้ง สิ่งปลูกสร้างด้วย
อ่า อ่า
สี่ไร่
ชนิดของพืชมีอะไรบ้างครับ
ก็มีมะยงชิดเป็นหลัก นะครับ
สายพันธุ์
สายพันธุ์ของแม่ย่าสุโขทัยเอามาจากสุโขทัยกับกับทูนเกล้าบ้างเล็กน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็ทุเรียนตอนนี้กำลังลงทุเรียน
ครับ
ทุเรียนแทรกเข้าไปเป็นคล้ายๆลักษณะส่วนผสม
ครับ
มีขนุนมีหลายๆอย่างนะครับแต่แต่เน้นหนักไปทาง มะยงชิด
รายได้หลักที่มะยงชิด
อ่า มะยงชิดพอปีแล้วก็มีเริ่มออกดอก มาบ้างแล้วทุเรียนครับ
ทีนี้การทำเกษตรอยู่ใน บ้านตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่อง สารเคมีครับม
อื
ี
ม
พวก โรคแมลงอะไรต่างๆเราต้องฉีดทีนี้มันจะเป็นอันตรายเลยสิ
อ่า ไอ้
แก้ไขยังไงครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนนี้เรา เราใช้น้อยมากถ้าถามว่าไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไม่ไม่ใช่นะใช้น้อยมากแต่
อ๋อ ครับ อืม
แต่เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก หลักเราหลักๆเลยก็คือใช้ ใช้ ชีวภาพ นะครับใช้ชีวภาพพวกน้ำส้มควันไม้ส้มสายสายชู
อ๋อครับ อะไรทำนองนี้
อ่าครับ
อ่า
ก็มีตัวผลิตภัณฑ์ของของ อาร์ ดี
สองห้าหนึ่ง
อาร์ สองห้าหนึ่งมาช่วยเสริม เสริมพวกนี้ก็ทำให้ให้รู้สึกว่าต้นมันจะแข็งแรง
อ๋อ อืม
แข็งแรงก็ศัตรูต่างๆก็จะน้อย จะน้อยที่ที่ได้ทดลอง
อ่า ลงตัวมากี่ปีแล้วครับ
แล้วก็ใช้เสริม เอ่อลงตัว เริ่มผลผลิตนะฮะ
ครับ
ที่ที่ ใช้ อาร์ ดี แล้วก็ใช้ ใช้ชีวชีวพันธุ์พวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ประมาณสามปีสี่ปีขึ้นปีที่สี่
สามปี อาจารย์คิดว่าการเกษตรมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด
ก็ก็สำคัญกับชีวิตเราอยู่แล้วตื่นมาก็ ต้องเจอผลิตภัณฑ์เกษตรอยู่แล้วนะฮะไม่เรื่องอาหารการกิน
อืม อืม
แล้วก็ ด้านสุขภาพทุกวันนี้
อืม
ก็คือสุขภาพเราก็ อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับได้ออกกำลังกาย
อ่า
นะฮะ อันเนี้ย
ได้ความรื่นรมทางจิตใจ
ได้ความ จิตใจและร่างกายด้วย
อ่า
อย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่เป็นเลยภูมิแพ้
ครับ ครับอันนี้อาจารย์พาไปดูสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นไงบ้างอืม
ได้ครับได้
โอ้ใบอย่างงาม
อันนี้มูซันคิงปกติใบมูซันคิงมันเล็กนะครับ
อืมใช่
มันจะเล็กยอดจะเลื้อยหน่อย
ครับยอดแตกพุ่งสวยมากเลยนะ
พุ่งนะฮะ
อืม สวย
อาดีมีส่วนนะ
ครับ ต้นสะอาดนะ
สะอาดนะครับ
อืม
สะอาดนะ
สำคัญตรงโรคนี่แหละทุเรียนนะ
ครับ
โรคแมลง
ถ้าแข็งแรงโรคจะน้อยผมว่านะ
อืม
ครับหนึ่งทำให้เขาแข็งแรงก่อน อันนี้ครับก็เป็นต้นคู่
โอ้เนี่ย เนี่ยสวย
แล้วก็ดองทั้งมีทั้งต้นคู่ต้นเดียว โตเร็วมากแป๊บเดียวไม่กี่เดือนเป็นขึ้นเป็นเมตรเลยฮะ
อืม
นี่ครับ ปีนี้ครับปลูก เอามาทาบ
อืม
เอาต้นมาปลูกเลยฮะต้นโอฉีมาปลูกแล้วก็เปลี่ยนยอดนะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นโอฉี เป็นหนามดำเร็วมากเป็น ไม่กี่เดือนนะครับเป็นเมตรเลยฮะ
อืม
แตกไม่หยุดเลยฮะ
อืม